เอาแหละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยอยู่ในหน้า Discord ใช่ไหม แต่อันนี้ครับ ในที่สุดผมก็เข้าทันนะครับ ตอนนี้เวลาโอ้โหตี 2แล้วท่านผู้ชมเขารับตอนตี 2เองนะครับ อันนี้คือ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ GTA เนาะเซิร์ฟNO ONE CITY นะครับของพี่ไฟนะครับผมก็ในที่สุดนะครับ หลังจากที่ผม รอมาหลายวันนะครับโอ้โหวันนี้ได้เข้าครับนี่ครับชื่อผมอยู่ตรงนี้โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรอเขาสัมภาษณ์นะครับ ก็คือรอพี่ไอนะครับนี่ครับนางไม้เนาะ มาสัมภาษณ์นะครับ ระหว่างนี้ผมก็ต้องอ่านกฎดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับว่าการสอบ whitelist เนี่ยของเซิร์ฟNO ONE CITY นะครับผมเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นเกม GTA V นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวรอตอนผมได้เข้าห้อง สอบของพี่ไอซ์เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือจะบอกว่าพี่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะครับผมก็ ในที่สุดผมก็ได้เข้ามาแล้วท่านผู้ชม10คนนะดูดิแค่10คนนะ คือในเซิร์ฟตอนนี้น่าจะมีเป็นร้อยคนแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้เนาะก็คือเราต้องแย่งกันกดเข้า Discord นะ เข้าได้เต็มแค่10คนแล้วคนอยากเข้าแบบว่าเป็นร้อยๆคนอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมโอ้โหตื่นเต้นสุดๆอ่ะเดี๋ยวรอเขา มาสอบก่อนนะท่านผู้ชมตื่นเต้นมาก สวัสดีครับ
Blackhammm
ใช่ครับ
706สักครู่นะ
ครับ
ไประเบิด ใส่ชุดดำตลก ตลกขนาดไหนขอสักมุกได้ไหม
ฮะ ต้องมีคณะอะดิ
คณะอะไรอะ
คณะตลกไงครับพี่ไม่เคยตลกอะ
โอเค ชื่อเมืองชอบชื่อเมือง เป็นเมืองที่ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งทุกคนต่างอยากเป็นที่หนึ่งและนี่แหละความสนุก จริงๆ no one อ่ะมันจริงๆ no one มันแปลว่า เข้าใจคือ no one escape ไหม ไม่เหลือใครไม่มีใครไม่มีใครเหลือรอดอะไรเงี้ย
อะ อ๋อ
มันเดือดประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ได้สองความหมายแหละ
ครับ
คุณจะมาเป็นโนหนึ่งก็ได้ พวกคุณจะมาเป็นโนหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณจะตีความ
เออพี่เสียงผมชัดไหมครับพอดีผมใส่ listener อยู่อะเสียงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยชัด
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
อ๋อโอเคครับ
โอเค อยากจะหาเพื่อนแท้อยากสนุกไปพร้อมกันค่ะ สร้างฐานะที่มั่นคง น่าจะเหมาะ บอกก่อนว่าช่วงแรกในวันแรกหรือว่าตอนที่เราเข้าเมืองไปไม่มีรถให้นะคะ
ครับ
ก็จะรู้สึกว่าลำบากนิดนึง สิ่งที่เราควรทำก็คือพูดคุยกับชาวบ้านเขาบ้าง แล้วก็ให้เขาขอความช่วยเหลือคนอื่นนิดนึง แต่เข้าไปสัก
ครับ
จริงๆทำงานรอบนึงอะค่ะก็สามารถมีทุกอย่าง ที่ พื้นฐานที่ทุกคนจะมีได้แหละ แล้วก็อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งวันนะคะคุณก็จะมีรถในการหนีตำรวจได้แล้วถ้าคุณฟาร์มแต่ถ้าไม่ฟาร์มก็รอบนึงก็จะน่าจะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะเข้าไปอะ
ครับผมอยาก
คุยคนอื่นนิดนึงไหนๆก็รอสอบแล้ว แต่บางคนเขาท้อไง แต่เขาแบบเขายังไม่ได้เข้าไปแบบเจออะไรเลยอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่ามันฝืดแต่จริงๆไม่ฝืดอะเพราะตอนเนี้ย
ใช่ ก็
ประมาณ3 วันก็มีเป็นแสนกันหมดแล้วอะ
ครับผม
ตามทันอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง เพราะว่า เราให้ฟาร์มง่ายสำหรับสายคอนเทนต์ด้วย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ใช่สายคอนเทนต์เราอยากไปร่วมคอนเทนต์อันนี้ก็ไม่มีปัญหา อ่านกฎมาครบเนาะ
อ่านแล้วครับ
ชัวร์นะบอกอ่านทุกคนเลยแต่ว่าไม่ผ่าน
ลองดูครับพี่
เออ โอเคPG คืออะไรคะ
PG เหรอครับก็คือ
ใช่ค่ะ
PG ก็คือการกระทำที่แบบว่า เหนือมนุษย์อะครับพี่
อือฮึ ครับ
ใช่ครับก็คือการทำที่ไม่เกรงกลัวครับพี่เช่นแบบสมมติว่าเขามา10
อือ
คนแล้วเขามาปล้นเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่เรามีคนเดียวเราก็ไม่ควรที่จะไปตอบโต้หรือไปสู้กับเขาอะครับพี่
อือฮึ
มันการที่แบบ เหนือมนุษย์แต่นั่นแหละ
โอเคแล้วในเมืองนี้มีข้อยกเว้นคืออะไรคะ
ข้อยกเว้น คือยังไงข้อยกเว้นนะครับ
เมืองเนี้ยมันจะมีข้อยกเว้นที่ไม่นับว่าเป็น PG อะค่ะที่แบบให้เล่นได้อะคืออะไรคะ
ข้อยกเว้นที่ไม่นับเป็นอ๋อก็คือ ยกเว้นการขับรถอะครับพี่
อือฮึ
ขับรถไต่ขอบขึ้นเขาสามารถทำได้ปกติครับพี่
ค่ะ โอเคค่ะ Combat Logging คืออะไรคะ
อะไรนะอะไรนะครับ
Combat Logging
Combat Com
Logging
Combat Logging คือการออกจากเกมระหว่างมี story ครับ
โอเค ถามกฎพื้นฐานของเมืองค่ะกฎพื้นฐานเนี่ยมีไว้เพื่อ ให้เราทำตามเพราะว่าแต่ละเมืองอ่ะเขาก็จะมีพื้นฐานกฎเขาอ่ะต่างกันเมืองเราก็จะมีกฎที่มันแตกต่างออกไปทำให้เราต้องเขียนแล้วก็ให้ทุกคนแบบ ทำอะค่ะเหมือนเขาเรียกอะไรนะจำแล้วก็ปฏิบัติตามเพื่อให้มันเป็นแนวทางเดียวกันเนาะ
อ๋อ ครับ
ถามกรณีแบบเราอยากจะมีเรื่องหรือว่าเราอยากจะป้องกันตัวเวลามีคนมาหาเรื่องเราค่ะเราต้องมีสิ่งของหนึ่งอย่างในตัวคืออะไรคะ
แหวน story ครับ
โอเคค่ะ แล้วถ้าเราอยากไปปล้นใครสักคนหนึ่งเราแต่งตัวมิดชิดเลยปล้นเสร็จเราออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่เสร็จเราไปเปลี่ยนชุดเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อือหือ
ก็คือ ปล้นเสร็จแล้วเราห้ามเปลี่ยนชุด1 ชั่วโมงครับ
โอเคค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าไอ เหตุการณ์เดิมเลยก็คือเราปล้นเสร็จแล้วเขาตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราเป็นใคร เขาก็เลยจะตีเรา เราก็เลยมี story กับแก๊งเนี้ยเพราะว่าเขามาเขาอยู่กันเป็นแก๊งเราก็มีแก๊งของเรา
เราก็มีแก๊งของเรา
เสร็จเราก็เลยไปนอนโรงพยาบาลจะรักษาตัวแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็ไปเห็นเราที่โรงพยาบาลพอดีมันกระทืบเราค่ะ
อ๋อ
กระทืบเราข้างเตียงโรงพยาบาลเลย ทำได้ไหมคะ
เออทำได้ครับเพราะว่าเออไม่มี safe zone ครับแต่ถ้าหมอมาเห็นก็จะโดนแบล็คลิสต์หมอครับ
โอเค แล้วเสร็จปุ๊บเราขับรถออกมาจาก โรงพยาบาลเข้ากาลาดแล้วเพื่อนเราก็บอกเอ้ยเดี๋ยวออกไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวกลับมาอย่าเพิ่งตีกันนะอะไรเงี้ยคือเพื่อนเราก็คุยกับเรา แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลยเออโอเคงั้นเดี๋ยวขับมอไซค์ออกไปหา ฟาร์มรอดีกว่าเราขี่มอไซค์ออกไปเนี่ย ถามว่าถ้าเราโดนโดนรถยนต์เขาอะค่ะมาบัมอะค่ะเขาขับเข้ามาบัมเราเลยอะ เขาผิดไหมคะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
ทำไมอะคะ
ก็ เรามี story อยู่แต่เราเลือกที่จะขี่มอไซค์เองครับ
อือฮึ
ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะชนเราอยู่แล้วเพราะมันเป็น story ครับ
โอเค แป๊บนึงนะคะ
ครับ
อ่า โอเคตรงนี้พื้นฐานน่าจะได้อยู่ ขโมย รถตำรวจได้ไหม
ขโมยรถตำรวจเหรอครับเออขโมยได้ครับในกรณีที่เราหลบหนีตำรวจครับ
ค่ะ
แต่ขโมย
แล้วขโมยเสร็จ ยังไง
เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งน้ำหรือไม่ก็เอาไปเผาทิ้งครับ
โอเคถ้ามีคนมาตีเราอะค่ะมากันสามคน หมัดเปล่าทั้งคู่เอ้ยทั้งสามคนแล้วเรามีหมัดเปล่าเราสู้ได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
ก็ คือเราไม่มีอาวุธด้วยครับแล้วเขามีมากกว่าเราด้วยครับ3เท่า
อืม แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าเขามีจำนวนมากกว่าคือจริงๆอะแป๊บนึงนะ ห้ามสู้อีกฝ่ายที่มีจำนวนมากกว่าสามเท่าขึ้นไปอ่ะอันนี้อาจจะเขียนแล้วไม่เข้าใจอธิบายก่อน อาจจะเว้นวรรคผิดโอเค อ่า
ครับผม
ไออันนี้น่าจะเว้นวรรคผิดเองอธิบายใหม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือ1 ต่อ 3มาได้ที่เนี่ยให้1 ต่อ 3ได้ถ้าใจถึง
อ๋อครับผม
อ่าใช่ค่ะแต่1 ต่อ 4ไม่ได้
อ๋อครับครับ
อันนี้ไม่มีอาวุธเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไอ้ไปแก้กฎให้เพราะว่าไอ้น่าจะเขียนไม่ชัดเจน
อ๋อ
จัดการเองค่ะ
โอเคครับ
ขอโทษทีค่ะอันนี้
ไม่เป็นไรครับพี่
อ่า มาถึงเรื่อง สมมติว่าอ่ะเดี๋ยวถามว่า ถ้าเราจะทำงานดำอะค่ะ รถมอเตอร์ไซค์สามารถทำงานดำได้ต้องมีตำรวจกี่นายคะ
เออ10ครับ10 คนขึ้นไปครับ
10 คนขึ้นไป
ใช่ครับ
10คนขึ้นไปโอเค แล้วถ้ามอไซค์เนี่ยเขาให้กี่คนหนีเอ้ยไม่ใช่ให้เวลาหนีกี่วิอะคะ
มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
ให้เวลาหนีกี่วิ
ค่ะ
เอ่ม มันมีเวลาให้หนีด้วยเหรอครับพี่
มีค่ะถ้าเป็นมอไซค์จะมีเวลาค่ะ อ่านกฎงานดำมาไหม
กดงานดำเหรอ
อ่านมาไหมคะ
อ่านอยู่นะครับพี่
มอไซค์ เขาจะให้เวลากี่วิ ในการหลบหนี
มอไซค์33 วิครับ
โอเคค่ะแล้วจะยิงล้อใช่ไหม
เขาบอกว่ายิงตัวได้เลยครับ
โอเคค่ะรถยนต์กี่วิคะ
รถยนต์15ครับ
กรณีลงรถแล้ววิ่งอะค่ะกี่วิคะ
กรณีลงรถแล้ววิ่งใช่ไหมครับ5 วิ
ถ้าขับเรือค่ะตำรวจมาเจอ จะให้เวลากี่วิในการหนี
เออไม่มีเวลาครับพี่ก็คือยิงแล้วก็จับได้เลยทันทีนะครับ
โอเคค่ะ งั้น โอ้กฎหลายๆข้อก็ค่อนข้างแม่นนะคะแต่บางข้อเราอาจจะ ยังจำได้ไม่แม่นเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็จะให้ผ่านเข้าไปก่อนค่ะ แล้วก็ฝากไปทวนกฎ ต่างๆให้มันเข้าใจกฎอะค่ะมันก็จะจำได้ของมันเองแหละ แล้วคราวนี้ถ้ามีอัปเดตกฎอื่นๆนะคะวันไหนแบบพี่อัปเดตกฎก่อนเข้าเมืองทุกครั้งอะค่ะ ตอนช่วงรีเมืองหรืออะไรก็ตามถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงเราต้องอัปเดตก่อนเข้าเมืองนะ
อ๋อครับ
ใช่ไหมโอเคมีคำถามไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
โอเค งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเมืองค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ผมออกไปเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะออกได้เลยค่ะ